อู้อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง SRC Chanal นะคะ
What's body gotta do?
ชวนเลยปุเล่นเกมดีกว่า หลับอยู่
อะไร โอ้ยอะไรเนี่ย
ดูเกมนี้ดิ
อะไรโคตรทำอะไรอ่ะ ลูกโป่ง แล้วลูกโป่งมาซื้อมายัง
นี่ไงหนึ่งลูก
โอ้
นี่ไง ลูกอ่ะ นี่ก็
กติกามันเล่นยังไงอ่ะ
กติกาการเล่นนั่นก็คือถ้าเกิดใครตีลูกโป่งแล้วตกพื้นจะมีบทลงโทษแต่ว่าต้องไปดูท้ายคลิปเอาเอง
พร้อมยังครับ Three, two, one, go.
ไป No A R O A O อ้าวสองครั้งอูสามครั้งอูสี่ครั้งอูห้าครั้งอูหกครั้ง
อะไรเล่นไม่ตาย ขอไปพักขอพักเวลาแป๊บนึงไป
ฟังว่าเกมดอกแบบนี้ไม่สนุกเลยเปลี่ยนกติกาดีกว่า
อะไรอ่ะ
ใช้ขาดอก
เหรอไปด้วย
ใช้ขาได้แค่อย่างเดียว ใช้ขาดอกใครทำได้เยอะสุดคนนั้นชนะ จะเริ่มก่อนนะคะ จะเริ่มก่อนแล้วเรามาดูกันว่าจะดอกได้เท่าไหร่แต่ละคน มา นับจ้ะ
หนึ่ง สอง
สอง
เรียบร้อยครับ
แปด เก้า
มึงไปทางโน้นสิ
เอาใหม่เอาใหม่
สิบแล้วไม่เกี่ยว
เอาใหม่
สิบมันตกพื้น
เดินช้าๆดิ
กล้องนี่มันจับนิ่งนี่หว่า
ไหนปันลองวิ่งดิ วิ่งวิ่ง วิ่งช้าๆดิ เอาวิ่งกลับวิ่งกลับหนึ่งกันนู้นอ่ะหนึ่งสองสามวิ่งมา วิ่งไวจังวะ ฮะ ทำไมวิ่งไวจัง
ที่โรงเรียนวิ่งทุกวัน
ฮะ ทำไมวิ่งไวจังอะ
ที่โรงเรียนวิ่งทุกวัน
ฮะ
ที่บ้านก็วิ่งทุกวัน